ผัว เรื่องอดีตอ้ายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว เป็นที่ผัวกระซังเด้อแต่เป็นหน้างามๆที่จะประกอบนะ เขาเอาอยู่แน่นอน สู้เขาป้าสู้
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้มารีวิวจัดส่ง 2 ชุดนะเป็น 2 ชุด ชุดแบบ มินินะครับเริ่มต้นทั้ง 2 ชุดนะแต่ชุดนี้จะแตกต่างกันตรงที่ตัวนี้จะเป็นเบส 15 นิ้วนะฮะตัวนี้ไม้ particle ทั้งคู่นะเบส 15 นิ้วแล้วก็เบส 18 นิ้วนะก็ จะมี 2 ชุดด้วยกันนะครับในชุดเริ่มต้นว่าจะส่งไปไหนแล้วมีอะไรบ้างในราคาของแต่ละชุดนะชุดนี้เป็นเบส 15 นิ้วนะครับกลางแหลม 12 นิ้วนะฮะ power 1 ตัวนะครับ power ST 500นะครับ1ตัวแล้วก็ mix นะครับเอา mix นะครับ Pro 4นะครับบลูทูธ USB เอฟเฟกแท้ 2 ช่องไมค์นะครับ1ช่องเปิดเพลงนะครับ power ตัวนี้มีความพิเศษยังไงทำไมถึงขับเบสขับกลางได้ power ตัวนี้มี cross ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะเอาไปอธิบายรายละเอียดด้านหลังนะครับต่อสายเข้าไป LR นะครับกด cross ใช้งาน cross กด cross ขวาอีกหนึ่งทีข้างขวาจะเป็นเบสไม่ต้องกดข้างซ้ายจะเป็นกลางนะครับผมก็จะตึบๆได้ด้วยเดี๋ยวดู เห็นไหม จะตึบๆด้วย ข้างนี้เป็นกลางข้างนี้เป็นเบส นี่ครับชุดนี้ 13,900 นะครับ 13,900 ก็จะได้เบส 15 นิ้วไป 1 คู่นะครับกระแทกข้างนะครับ คือตู้เบสมันเลือกได้นะว่าจะแบบไหนนะครับมีให้เลือกอยู่แล้วก็ตู้กลางแหลม 12 นิ้วนะครับ mix 1 ตัวตัวนี้ 13,900 ไม่รวมค่าจัดส่งชุดนี้ไปไหน ชุดนี้ไปพี่วันชัยนะครับสุโขทัยปิดเบอร์โทรลูกค้านิดหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่วันชัยนะครับสุโขทัยชุดนี้ 13,900 นะครับชุดนี้นะลูกค้าโอนเงินกันเรียบร้อยทั้ง 2 ชุดชุดนี้อีก 1 ชุด ชุดนี้เป็นเบส 18 นิ้วนะครับตัวนี้ 2 ชุดนี้เป็นไม้ particle นะครับเป็นไม้ธรรมดาไม้พื้นฐานนะครับเริ่มต้นเลยตัวนี้เบส 18 นิ้วเป็น ออเดอร์ 6 18 นิ้วนะฮะดอก 800 วัตต์นะครับส่วน 15 นิ้วเป็น 500 วัตต์นะครับตัวนั้น 13,900 ตัวนี้ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทก็ได้เบส 18 นิ้วเลยแล้วก็กลางแหลมนะชุดนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นของ 18 นิ้วเลยหลายๆคนถามว่าชุด 18 นิ้วไม่เกิน 20,000 นี่ครับชุดนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับ 16,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งครับชุดนี้จะได้ Power SM 5.5 นะครับข้างละ 500 วัตต์นะ Bluetooth USB นะครับตัวนี้จะเป็น Echo นะครับแล้วก็มี sub นะครับตัวนี้ก็แยก sub เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดนะครับชุดนี้ 16,000 นะครับชุดนี้ไปไหนดูก่อนชุดนี้ไปไหน ชุดนี้ไปพี่สุบินนะครับปราจีนบุรีชุด 16,000 นะครับผมเขียนไว้นะครับก็ชุดนี้พี่เขาซื้อไปแล้วเขาซื้อชุด 19,900 ไปแล้วแต่ว่าเพิ่มเติมอีก1ชุดน่าจะเป็นเพื่อนๆกันนะครับนี่ครับ power หน้าตาของแต่ละชุดนะอันนี้ SM 5.5 นะครับ อันนี้ ST 500 นะครับก็เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดนะครับของชุดนี้ทำไมเอา mix มาเข้าแล้วมันสามารถเป็นกลางเป็นเบสได้เลยนะครับนี่ครับสัญญาณเข้านะฮะสัญญาณออกนะครับเป็นธรรมดาก็ได้เป็น Speakon ก็ได้แต่จัดชุดไปเป็น Speakon นะครับด้านหลังจะมี cross นะครับ power ตัวนี้นะครับพอเสียบปุ๊บนะครับถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะครับมันก็จะเป็น เสียงรวมนะครับพอกดไปตัวนี้นะครับกดปุ่มกลางนะครับ กดปุ่มกลางก็จะเป็นการใช้ cross นะครับ cross ก็จะให้เลือกว่ากดลงไปเป็น sub bass หรือว่าไม่กดเป็นกลางนะครับตัวนี้ถ้าเราเล่นแบบนั้นเราก็ต้องกดไป1นะครับกดด้านล่างเป็น1 channel ที่2ก็จะเป็น sub ทันทีนะครับแล้วก็จะมีความถี่ให้เลือกนุ่มแข็งกลางนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้พัดลม2ตัวนะครับสำหรับ ST 500นะครับสำหรับตัวนู้น integrate ของเราก็ซ้ายขวาเหมือนกันก็มีปุ่ม sub ให้นะครับใครกด sub ปุ๊บข้างขวาจะเป็น sub ทันทีก็มาปรับด้านหลังเอานะครับปรับทิ้งไว้ได้เลยนะครับด้านหลังนะครับผม ก็ตามนี้ลูกเล่นของ power นะครับเพราะ power ผมทำออกมาให้สามารถเล่น sub ได้ทั้งคู่นะมี cross sub ทั้งคู่ตัวนี้ก็จะถูกเพราะว่ามันตัวเดียวนะมันง่ายนะครับตัวนี้นะครับ SM 5.5 นะครับเราขายปลีกอยู่ราคา 6,500 นะครับไม่รวมในชุดนะครับใครมี power อยู่แล้วนะครับก็18 ได้นะครับโครงปั๊มนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ ST 500 ตัวนี้ก็15 พอนะครับมี cross ในตัวใช้ mix ต่อได้เลยนะครับก็ ST 500 อยู่แค่ 4,500 นะครับตัวนี้อยู่ 4,500 นะครับ ชุดนี้ก็จบ 13,900 นะครับเดี๋ยวฟังรีวิวทีละชุดนะครับพาไปดูสายต่อด้านหลังนะครับสีระเบิดนะครับเป็นไม้ particle แต่สีระเบิดหนาๆแบบนี้นะครับ เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตู้ชุดนี้รู้สึกว่าตัดเครื่อง CNC ด้วยนะใช่ไหม CNC เราเพิ่งลงมาประมาณนั้นนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะเห็นไหมฮะสีแดงเราให้เป็นเสียงกลางแหลมนะฮะเราก็เสียบ ช่องหนึ่งนะครับพ่วงไป1ตู้แล้วก็พ่วงไปอีก1ตู้นะครับพ่วงตู้กลางสีน้ำเงินเราเป็นเบสนะครับเราพ่วงตู้เบสแล้วก็ย้ายไปที่เบสนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้จะคนละสี Speakon เนี่ยคนละสีนะฮะ ข้างขวาจะเป็นเบสทันทีนะครับเราก็ไปต่อเบสนะครับข้างซ้ายก็เป็นกลางแหลมเดี๋ยวให้มาฟังนะฮะทีละชุดนะเดี๋ยวจัดส่ง ชุดนี้สุโขทัยนะครับ 13,900
ลำพูไทย สาวนักเรียนตามต่อค่ะ
ผลงานเพลงดังใน TikTok ครับหนึ่งผลงานเพลงกอดหมอนคาง นะครับ จากนักร้องสาวสวยประจำทีมงานครับ
สู่เขาเด้อแม่เด้อ สอบมาบอตานั่น กอดหมอนข้างคิดว่าบ่นอนกอดอายสุขใจได้คือนอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอ้ไม้ยังให้
ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับใช้ mix ตัวนี้ใช้เป็นเอฟเฟกต์แท้ตัวนี้เหมาะกันในบ้านในห้องมากเลยนะครับเสียงตึบๆข้างบ้านนอกบ้านได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์แท้นะฮะเช็ค1 2สวัสดีครับสวัสดี1 2นะฮะตัวนี้ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ของ Mic Pro 4นะฮะ MKC Pro 4 Bluetooth USB นะครับเอฟเฟกต์แท้นะฮะผมตัวนี้ก็ เข้ากับ Power SG 500ขับ 2x2 นะครับเบส15 นิ้วตึบๆเลยนะครับก็ 13,900 นะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะจะให้จัดส่งก็ต้องโทรมาว่าอยู่จังหวัดอะไรนะฮะอยู่ภาคไหนนะฮะเราก็จะได้คำนวณค่าจัดส่งนะฮะ จัดส่งมีทั้งระบบปลายทางแล้วก็โอนทั้งหมดนะฮะ ถ้าใครโอนทั้งหมดค่าจัดส่งก็จะถูกกว่านะฮะใครเก็บปลายทางก็ค่าขนส่งก็จะแพงกว่าแล้วก็ต้องมัดจำค่าขนส่งนะครับตามกติกาของร้านจุ๊บอินเตอร์นะฮะปลายทางได้นะฮะโอนได้ก็ลดเยอะเลยนะครับปลายทางก็ ต้องมาคำนวณอีกทีว่าจังหวัดอะไรแล้วก็ชุดราคาเท่าไหร่เราถึงจะคำนวณค่าจัดส่งให้พอคำนวณค่าจัดส่งได้แล้วก็ มัดจำค่าจัดส่งนะครับประมาณนั้นเพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่ครับบางคนสั่งไปแล้วไม่รับมันตีกลับเนี่ยมันเสียค่าส่ง2เด้งนะครับสมมุติว่า ผมส่งไป1,000นะครับพี่ไม่รับของมันก็กลับมาเก็บอีกผมอีก1,000นะครับมันหลายต่อนะครับมาฟังตัวนี้บ้างแต่ตัวนี้จะเป็นแค่ Echo นะฮะ1 2สวัสดีครับสำหรับชุดนี้ก็16,000นะก็แพงกว่าชุดนู้นอีกประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ถ้าเบส18แต่ก็จะได้ power ตัวเดียวนะก็ต้องเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนนะฮะงบแบบไหนนะเราจัดได้ ทั้งหมดนะฮะก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับ082นะฮะ Echo เลยนะครับ5406540นะเบอร์โทรตามด้านล่างหรือว่าจะพิมพ์เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้านบนนะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้านบนแล้วก็ กดติดตาม channel ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับตามนั้นได้เลยนะครับส่วนวันนี้เรายังไม่ได้ฟังชุดนี้เดี๋ยวฟังชุดนี้ก่อนฟังชุดนี้เดียวๆก่อน
ด้วยการแสงไฟให้มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ ช่วงนี้เราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา พี่จะเป็นเสียงเพลงในสาย ขอบคุณนะครับ No โอ้โห ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอ ยิ่งใกล้ๆเธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอและใจก็มีสิทธิ์เว
โทรศัพท์หล่น 18ก็หึมก็หำแน่นอนครับแต่15ก็โอเคแล้วสำหรับใครที่ไม่ต้องการอะไรให้มันล้นๆมากนะครับมันก็มีลูกค้าแบบบางกลุ่มก็แค่ฟังในบ้านนุ่มๆเพราะๆก็จะเอาเป็น15นิ้วเป็นออเดอร์6ก็ได้นะครับหรือว่าเนี่ย15นิ้วออเดอร์6นี่ครับยังไม่ได้ประกอบนะครับหรือใครจะเอาเป็น18นิ้วนะครับเผื่อแบบลั่นๆนะครับข้างบ้านมีกระหึ่มกระหึ่มเราก็ต้องจัดแบบนี้ก็ตามงบแล้วกันนะฮะ ชุดนี้ก็ 13,900 นะครับประมาณนี้เลยนะครับวันนี้รายเพียงเท่านี้กับชุดนี้นะครับเดี๋ยวแพ็คจัดส่งแล้วนะครับก็เตรียมแพ็คจัดส่งกันนะครับสุโขทัยกับปราจีนนี่ชุดที่2นะครับพี่เขาสั่งซื้อไปชุดที่2แล้ว อันนี้ก็จัดส่งอีก1ชุดนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยกันวันนี้รายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไกลเป็นพี่ เที่ยวเท่านี้เคยพอต้องกันอยู่ทั้งนั้นคอยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแท้ตายไว้ใจสอนอวันน้ำเป็นดีแม่นอีดีที่หมู่โทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนใจ